อ่ะเริ่มเลย เบาเด้อจ้ะ
สิคั่วไข่ใส่ผักหวานเด้อค่ะ แบบพื้นบ้าน บ้านนอกบ้านนาเฮาธรรมชาติคั่ว ไข่ใส่ผักหวาน ก็เอาผักหวานใส่ หม้อ เอาบักพริก และเอา ชูรสใส่หนึ่งช้อน ชูรสใส่หนึ่งช้อน แล้วก็ น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง เอาผักหวานใส่ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามันผักหวานมันสุกยากกว่า ไข่ค่ะ เอาผักหวานใส่ก่อนแล้วเราก็ สิปรุงเครื่องปรุงก่อน แล้วเราจั่ง เริ่มแรก ค้างหม้อขึ้นเอาผักหวานใส่เอา พริกผงชูรสบ่ใส่อิหยังมากมายค่ะน้ำปลาร้า แล้วก็ เอาสิมีลูกโดด บักพริกสด
บิ๊ก
พริกสดคั่ว
แม่
ต้มผักหวานให้มันสุกก่อนเด้อค่ะ ให้มันสุกให้มันได้ที่ก่อน คั่วไข่ใส่ผักหวานเด้อค่ะ รออีกสักพัก รออีกจักหน่อยก่อนค่ะ อย่าอันนั้นแล้วค่ะ รออีกจักหน่อยให้ผักหวานมันสุก เพราะว่าผักหวานมันสุกยาก
โอ้
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ สิเอาไข่ทุบใส่ อ้าว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ชนะ
อืมน้ำกระเด็นใส่
ชนะ โอ้ยจะแม่นเว้ายากเนาะชนะนี่แหม ชนะชนะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อีหยาสิตีดินี่ เว้า
ไม่ได้
ฟังความฟังความ เดี๋ยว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 อีหยาอันอีหยาขัวไข่กันนี่อีหยาขัวไข่กัน ชิมเบิ่งก่อน อันสิได้รสจางหรือรสเค็ม โอ้ยแซ่บๆบ่ต้องเติม บ่ต้องเติมชูรสบ่ต้องเติม ปลาร้าบ่ต้องเติม บัดนี้พอแล้วบัดนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ เสร็จแล้วเด้อค่ะบัดนี้ฮอด มีตักเด้อตักไปกินได้แล้ว แล้วแล้วเด้อค่ะให้เอาพูดอันให้เอามือกุกน้ำในนี่ แล้วแล้วเด้อค่ะหน้าบ่เห็นติ
เห็นเห็นหลายภาพแล
ติ
้
เอาพอ
ว
เสร็จแล้วเด้อค่ะ ขัวไข่ ใส่ ผักหวานค่ะ ให้มันได้ ให้มันได้น้ำจักหน่อย เพราะว่ามันสิได้ มีน้ำ จ้ำน้ำบ้านเฮาเอิ้นจ้ำ คนไทยเขาสิเอิ้นจั่งใดล่ะ
คนไทยเขาบ่กินดอก
กินมันอยู่บ้านเฮาก็ต้องกิน ขัวไข่ใส่ผักหวาน เสร็จแล้วเรียบร้อย หน้าตาสิออกมาได้จั่งซี้ค่ะ